เหนื่อย
เมื่อยเอียง
คุมลูกน้อง
<laughs> คุณมน้องเมื่อยแห้งเลยดิ มันสะดวกสบายกว่า ขวดที่ทางหลวงแจกนะ
แต่คนเฒ่าง่วงก็แล้วเขาว่าฝนสิตกได้เขาว่า
แม่นอ่ะ ฝนตกบ่วันนี้
ฝนตกฝนสิตกครับคนเฒ่าง่วง
มา บังพระเอา1 2 3 action
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร
แล้วเราก็ไปหาไม้ง่ามมา2ท่อนนะครับแล้วก็ ไม้ตรงๆอีก1ท่อนนะครับผม สวัสดีครับ ผมจ่าชาติทหารพรานนะครับ สวัสดียามเช้าๆ กับภารกิจของพวกเรา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ของชุดปฏิบัติการจรยุทธทหารพรานนะครับ ภารกิจของพวกเรา ก็เป็นภารกิจ ที่ทุกคน นั้นคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว เป็นภารกิจ ควบคุมพื้นที่ ให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ให้กลุ่มผู้หวังดี เข้ามาก่อเหตุ สร้างสถานการณ์ ในรูปแบบต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อกวน ซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ หรือว่าประชาชนในพื้นที่ ขอคนละหนึ่งใจ ส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะครับ
เหนื่อย
เมื่อยเอียง
คุมลูกน้อง
คุณน้องเมื่อยแห้งเลยดิ เป็นไดฝนจะตกบ่มื้อนี้
น้อง อันนี้ก็50-50นะครับ
50-50เป็นไดเมื่อวานโชคลาภหมานบ่
บ่หมานเลยครับ
เฮ้ยเบื้องหลายสำนักโพด
หา FC มาจ่ายให้แน่
<laughs> อย่าเล่นหลายหวยนั่น เอาฝนที่ตกเดี๋ยว เฝ้ากลางเต็นท์จังหน่อยก่อน
ครับครับ
โอ้ ลูกน้องก็ตามมา
ใครดอกมาอยู่โตด้วย
เป็นไงในภาพบ้าน
ครับผม บัดดีเช่นเคยนะครับ
เป็นไงพยากรณ์อากาศเนี่ย
พยากรณ์อากาศมือนี้นะครับฝนก็จะตกมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวจ้า
เตรียมตัวนะครับระวังเดี๋ยวกลางพยางกลางเต็นท์ก่อน
โอเค จ้าเฝ้าไปก่อน
บายบายได้โชคดีครับ
จากกรมอุตุ2 คนแล้วนะครับพยากรณ์ว่าฝนจะตกแน่วันนี้ ผมก็ต้องไม่รอช้าอยู่ใหญ่นะครับผมต้องรีบ มากางเต็นท์กลางพยางก่อน เดี๋ยวเปียกมาแล้ว อยู่หลายวันนี่ยุ่งเลย วันแรกก็ ถ้าวันแรกเปียกนี่ก็โอ้โหอยู่ลำบากหน่อยโอเคเดี๋ยวผม กางเปกางเต็นท์ก่อนเพื่อหลบฝนก่อน ผ้าเต็นท์กันฝนนี้ จะขาดไม่ได้เลยนะครับในการทำงานของพวกเรา นะถ้ามันยาวเกินนะแล้วก็ย่น มันย่นนะแต่ถ้ามันสั้นแล้วก็ เปิดมานะครับอันนี้มันยาวมันเกินเงี้ยผมก็ต้องจะย่นหน่อยเพื่อให้มันตึง ตึงแล้วก็ มันก็จะมีผลในการ มีประสิทธิภาพในการ กันน้ำฝนได้ดีเหมือนกันนะแต่ถ้ามันหย่อนน้ำฝนมันจะ น้ำฝนมันจะขังเอาตึงๆหน่อย โอเค ต่อไปเราก็ใช้สมอบกนะครับในการดึง หรือขึง หรือทำให้ผ้าเต็นท์ ตึงนะครับผมนี่ เป็นสแตนเลสนะโชคดีหน่อย เรียบร้อยครับผมสำหรับการ กางเต็นท์หรือว่ากางพยางกันฝนนะ ฝนตกแน่คอยดู แล้วเราก็ไปหาไม้ง่ามมา2ท่อนนะครับแล้วก็ ไม้ตรงๆอีก1ท่อนนะครับผมเพื่อเอาไว้ ใส่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ของเราเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกฝนโอเคแล้วก็มาปักลงที่พื้นทำเป็นราว เอาแบบง่ายๆลองดูอ่ะ นี่ โอเคได้แล้ว1อันนะ แล้วก็วัดดู ขนาดไหนวัด ตรงพื้น ประมาณนี้ เราก็เสียบ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค นะอันนี้จะสูงกว่านิดหน่อยแล้วก็หมุน โอเค นี่ ก็ใส่เสื้อเกราะของเรา เสียบเข้าไป ไม่เปียกฝนแน่นะแล้วก็กระเป๋าของเรา มีอุปกรณ์ ที่บางอย่างเปียกฝนไม่ได้นะแล้วก็แขวนไปนะ ผ้าพันคอ หมวกไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ก็อาวุธ พวกอาวุธประจำกายของเรา ก็เรียบร้อยนะครับผมเอาแบบง่ายๆนะครับผมเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่แบบถาวรเราแค่มาตั้งฐานลาดตระเวนแบบชั่วคราว นะภารกิจ หน่วยเหนือนะ อาจจะติดต่อมาพอผมตั้งฐานเสร็จปั๊บ หน่วยเหนือติดต่อมา สั่งการมา มีภารกิจด่วนแล้วต้องรีบย้ายนะเราเอาแบบง่ายๆนะ มันมีภารกิจที่เป็นรปจ.กับภารกิจเร่งด่วนภารกิจพิเศษอยู่นะ แต่ถ้าเหตุการณ์ คงที่แบบนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจของเรา นะ คุ้มครองพื้นที่ป้องกันการก่อเหตุนะ มันก็จะมีภารกิจ ที่ลงรายละเอียดลึกๆซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกได้โอเค ก็ ให้พี่ๆทุกคนนะมาดูชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรานะก็พอนะครับผมแล้วก็ ขอกำลังใจนะครับคนละหนึ่งดวงหนึ่งใจก็ได้คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะให้กำลังใจพวกเราหน่อย เพราะว่า พวกเราก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะครับผม มาลุ้นกันว่าฝนจะตกกันหรือเปล่า นะ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้โอ้โห กินก่อยอร่อยมากนะทั้งสนุกทั้งอร่อยไก่2ตัวนะครับผมวางยาหัวหน้าแก๊ง พ่อใหญ่พรของเรานะให้กินมังคุดกินขนมหวานกินจนอิ่มอ่ะ พอ เผลอหงายพอเผลอเอ็นหลังไปนิดนึงนะพ่อใหญ่พรเราหลับไปเลย <laughs> พวกผมก็ไม่ได้กินหมดซะทีเดียวนะกินกินกินก็เหลือไว้ให้พ่อใหญ่พรตัวหนึ่งลุกขึ้นมากินพอดีนะครับผมก็หยอกๆสนุกกันไปนะ ก็ ถ่ายทอดความสนุก ชีวิตความเป็นอยู่ไปนะครับผมก็ไม่รู้จะถ่ายทอดอะไรให้พี่น้องทุกคน ได้ชมกันนะ บางครั้งก็ มันก็จะเป็นดาบสองคมนะครับย้อนกลับมาที่เราก็ บางครั้งก็พลาดไปนะครับพลาดนำเสนอ บางครั้งก็ไม่พลาดนะมันก็แต่ก็ไม่ใช่ถึงกับร้ายแรงอะไรนะก็ พอเปิดเผยได้นะครับ อ้าวพ่อใหญ่ไทย ไปไหน
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนจะตกครับรีบกางเต็นท์อะไรกันกางเสร็จแล้วก็เดิน
ลาดตระเวน
ดูบริเวณรอบๆนะครับเผื่อมีงูมีอะไร เพราะว่าที่นี่งูกระปะเยอะน่ากลัวมากเลย
ใช่กลางคืนนี้ไม่ได้เลยนะ
ครับคือความปลอดภัยของเราเนี่ยแหละสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะสำคัญ
ใช่สำคัญนะพวกนอกจากฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยังมีสัตว์มีพิษ
ครับ ครับต้นไม้มีพิษอะไรเงี้ย
นะ ทหารพรานสมไทยเราก็เดินลาดตระเวนรอบฐานนะครับ ดูความปลอดภัยนะครับนอกจากจะลาดตระเวนป้องกันการก่อเหตุแล้ว ป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จะมีเรื่องของสัตว์มีพิษด้วยนะครับผม มันก็จะมืดๆสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยว ตอนพอดีก็ตอนเช้าไม่ค่อยจะหิวข้าวเท่าไหร่ ผมเอาถั่วของคุณยายมากินอ่ะ นี่ก็คือขวดน้ำนะ ที่ใช้ ในภารกิจทุกๆภารกิจนะครับผมก็จะเป็นขวดนะน้ำอัดลม แล้วก็เอามาใส่น้ำนะครับผม ส่วนมากผมเป็นพกไป2ขวดแล้วก็ขวด กระติก5ลิตร1ขวดนะ มันสะดวกสบายกว่า ขวดที่ทางหลวงแจกนะ มันจะได้เยอะกว่าแล้วมันก็ คือมันคล่องตัวมันเลียวแล้วมันยัดเข้าในเป้ยัดเข้าในกระเป๋าเล็กๆนะมันจะคล่องตัวกว่านะทหารพรานทุกนายส่วนมากนะครับจะใช้ <laughs> จะใส่ตกเหล้าวันนี้ไหมจะใช้ขวด น้ำอัดลมนี้นะครับ พกพาในการปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับผมส่วนมากนะครับ นี่ผมก็กินถั่วของคุณยายนะส่งมาให้ นี่ กินถั่วเล่นๆนะแก้หิว เมื่อกี้นี้พานมาบ้านเรียกรับประทานอาหารอยู่
โอ้เสียงอีกหน่อยเลย เข้าคลิป อยู่ในป่าไม่สมสถานการณ์เลย
มาทุกคน กินข้าวรับประทานอาหารกันครับ ตอนแรกผมนึกว่าผมลืมช้อนมาซะแล้ว พอมาค้นดีอีกเอ้ยพอมาค้นดูอีกครั้งหนึ่ง นะเจอช้อนที่คุณยายส่งมาให้ นี่ เรากินเพื่ออยู่ กินเพื่อให้มีแรงสู้ ในการทำงานต่อไปครับผม นี่นะครับ ลูกกอนะ ลูกยังอ่อนอยู่นะยังเขียวอยู่แล้วก็ มีรอยสัตว์ป่านะครับมาแทะมาแกะกินลูกอ่อนๆนี่ครับผม นี่ รอยสัตว์ป่ามากินนะครับนี่อาจจะเป็นกระรอกนะ อาจจะเป็นกระรอกนะ แต่ผมยังไม่เห็นรอยหมูป่านะครับแต่หมูป่าก็ชอบมากินเหมือนกันนะลูกยังเขียวอยู่เลยนะครับผม ลูกยังเขียวอยู่เลย นะ ก็บริเวณโดยรอบ โอ้ยสัตว์ป่ามากินผมว่าเป็นกระรอก กระรอกหมูสังพวกนี้ครับ หมูป่าก็น่าจะมีอยู่ นี่ครับผมโอเค น่าเสียดายมากเลยยังอ่อนอยู่ นี่ครับผมเอามาแกะดู ข้างในเป็นแบบไหน อ๋อ นี่นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้แกะออกมา เอาไปคั่วนะครับผม คั่วกับทราย คั่วเหมือนเกาลัดนะครับ นะรสชาติก็ออกจะมันๆนะครับผมมันก็ ลักษณะคล้ายถั่วนะครับผมแล้วก็เกาลัดแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับ เอาพ่อใหญ่แกง ลูกกอมาฝากเนี่ยเอาต้นมัน
ครับ
ลูกกอ ยังอ่อนอยู่
อืมอ่อนเนาะ
เอาวะ
บ่ครับ
ยังเอาไว้ในกระเป๋าไว้เอา ไว้ละ เป็นได้อาการ
ง่วง
<laughs> ง่วงแห้งวะ
บรรยากาศคือฝนที่ตกคนเฒ่าเลยง่วง
<laughs>
แต่คนเฒ่าง่วงก็แล้วเขาว่าฝนสิตกได้เขาว่า
แม่นเหรอ
ครับ
ฝนตกบ่วันนี้
ฝนตกฝนสิตกครับคนเฒ่าง่วง
<laughs> พักผ่อนพักผ่อนเด้อ
กันจังหน่อยง่วงจังหน่อยขี้คร้านได้เขาว่า
<laughs> นะครับกันผู้เฒ่าง่วงฝนที่ตก
อืม
กันเด็กน้อยง่วง
ง่วงขี้คร้าน
เด็กน้อยขี้ข้านโอเค จำไว้เด้อพี่น้อง FC ฟังคำพ่อใหญ่แก่งว่าเบาไว้เด้อ โอเคบกวนแล้วฝนที่ตกเดี๋ยวผมไปก่อน ผู้เฒ่าง่วงแล้วฝนที่ตกไปไปไปบัดนี้ ผมต้องรีบกลับเต็นท์แล้วนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าง่วงฝนมันสิตกไปก่อนบัดนี้ โอ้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  นี่พระ
ครับผม
เฮ็ดคอนเทนต์ให้จาหน่อยเร็ว
คอนเทนต์ไหน
คอนเทนต์ห้องเพลงรู้จักบังจุกบ่
บังจุก
เออบังจุก
โหอยู่
เออที่ห้องเพลง
อันนั้น
ขอบคุณอีหยังไหม
จำเนื้อร้องบ่ได้เลย
เออลองเปิดเบิ่งบังจุกบังจุกพี่มันนะ พ่อใหญ่พระมาสร้างความสนุกสนานให้กับพวกเรานะครับ จะเรียนแบบบังจุกซะหน่อยว่าจะดังเท่าบังจุกหรือเปล่ามาพ่อใหญ่พระ เนี่ยผมก็นี่ครับต้นยางต้นนี้แหละครับเอา นี่แหละครับ เดี๋ยวรอพ่อใหญ่พระมานักร้องเรากำลัง มาสถานที่พร้อมแล้วพ่อใหญ่พระมา
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึง หัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจของฉันสลาย ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึง หัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจของฉันสลาย เสียใจแค่ไหนฉันก็ยินดี ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจของฉันสลาย เสียใจแค่ไหน ฉันก็ยินดี ยืนดีกว่ามั้งจ๊ะ
ยืนบ่
ยืนหันขางเห็นบ่
เอา
มันจังได้ เขาร้องเพลงเขาก็ยืนแล้วเว้ย
แต่บังจุกมันนั่งเนาะ
ว่าบังสร้างบังจุกแล้วเอาบังจิก ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้ง
โว้ย อีหยัง
เอาอย่างวะมัน ขอบ
พร้อม วันเดือนปีเอา
อ้าวไฟโทรมา เราคิด ฮัลโหล
เฮ้ยขัดจังหวะ มาของเฮาบัดนี่ มา
ติดขัดแต่ว่า
เฮ้ย
กำนันมาหลอกเบิ้ง กำนัน
มาเอฟเฟกต์กำลังมาเลยเอา
เออไทยมันบ่
ท้ายแล้วนี่
โน้ตผมพร้อมกันหลอกเลยเนาะ <coughs> ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจฉันสลายเลือกเธอ อ้าวเสียใจแค่ไหน ฉันก็ยินด
โอ้ย
ี จริงๆเนาะ
มา บังพระเอา1 2 3 action
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร เอา
โอ้
ลง
ย
วัฒนัด
เอาไหมเอา
เอาตามเขาเลยนะอาจารย์เนาะ
ตามเขาเลย
นี่คือประเด็นเหรอ
เอาให้ดีได้ take เดียวผ่านเด้
เดียวหันนะ
นี่พัน take กันได้นี่
จะแกล้งที่อะไรจะตายที่อะไรอันนี้เด็ด ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจฉันสั่นสลาย แค่ไหน ฉันก็ยินดี
เฮ้ย
ได้ไหมจ๊ะ
มันสีได้อีหยังนี่เอาลงไปแล้วเอาลงแบบนี้ละ
กะ ฮะ
เอาลงแบบนี้ละ
โอเค
โอเคโอเค เอานะครับโอ้โหเสียงนั้นโอเคอยู่แต่ทำนองเนี่ยโอ้โหเอาลงแบบนี้แหละครับพี่น้องลงแบบนี้เลย นะครับผมเอาดูแบบคลายเครียดนะดูแบบคลายเครียด บังพานนะครับบังพานโอเคนะครับผม ฝากด้วยนะครับบังพานของเรา <laughs> โอเคมันม่วนน้ำกันพี่น้อง